ครับซึ่งความเห็นไม่ตรงกันเลยแต่เวลาแปลเนี่ยต้องแปลบอกว่าเป็นความคิดเห็นของเอเลนาทั้งจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบจริงๆนะครับก็เป็นคำตอบที่มาจากคนที่เป็นผู้รู้คนที่สองที่ตอบนั่นเอง แล้วก็เอเลนาจะทำตัวเป็นผู้รู้นะเอาหนังสือมาวางไว้หน้าตัวเองนะงานวิจัยเล่มปึกใหญ่เลยทำเป็นว่าเป็นคนรอบรู้ทุกอย่างและเป็นคนตอบ นะครับจะเป็นปมด้อยของคนที่เรียนน้อยแต่อยากจะแสดงตัวเองว่า ให้สมฐานะว่าเป็นเหนือมนุษย์เหนือธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องนะสร้างภาพกันยกใหญ่ นะครับ วิถีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าของทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสุดๆนะครับ ทีนี้ตัวของชาวเชสคูเนี่ย นิโคลายชาวเชสคูเนี่ย เขาเป็นลักษณะว่า ชอบเหลือเกินเขาไม่มี shooting club นะครับเรียกว่า อยู่ว่างๆเนี่ยเขาจะมีทหารพากันออกกลุ่มไปยิงสัตว์ครับชอบยิงสัตว์มากนี่มันเรื่องเวรเรื่องกรรมนี่มันก็น่าสนใจนะ ชอบยิงสัตว์ปุ๊บเนี่ยชาวเชสกูตอนท้ายโดนยิงเหมือนกวางเหมือนสัตว์ทั้งหลายที่เขาสั่งให้ยิงอะนะครับ มีความสุขมากนะครับ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในประเทศนี่มันลำบากบริหารประเทศลำบากแรงกดดันเยอะนะครับชาวเชสกูก็นี่แหละ นอกจากใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าแล้วตอนหลังก็หันเหไปล่าสัตว์ยิงสัตว์ ตั้งเป็นเรียกว่าประจำเลยนะครับ แล้ว ไอ้ความที่เป็นคนโหดร้ายตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเฉพาะในป่านะครับก็ยังเข้ามาในเมืองด้วย ใครขัดขืนยิงนะฆ่าทิ้งเขาบอกว่าวันที่เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีนั้นมีการเลือกตั้งครั้งแรกและได้เป็นประธานาธิบดีนั้นนะครับ ปรากฏว่า เขาเอาไปยิง นายธนาคารคนหนึ่งซึ่งไม่ยอมจ่ายเงินให้กับพรรค เขาเป็นคนยิงแล้วก็คดีนี้ไม่มีใครนะสืบเสาะมานำเสนอจนเขาตายแล้วถึงมาเป็นเรื่องเป็นราว นะพฤติกรรมของเผด็จการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับที่สร้างตัวเองขึ้นมา ว่าเป็นคนเหนือมนุษย์อ้างตัวเองว่าเป็นคนดี นะครับแล้วก็ ในสุดแล้วจริงๆในส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของต่างชาติไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แล้วถ้าความดีที่อ้างนั้นมันไม่จริงความเก่งที่อ้างนั้นมันไม่จริงแล้วทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างมากมายนั้นในที่สุดประชาชนก็จะตื่นตาขึ้นมาเมื่อเขาตื่นตาสว่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะ ล้มล้างการล้มล้างนั้นมักจะลงเอยด้วยการที่ต้องจับไอ้คนเหล่านี้ มาตัดสินประหารชีวิต นะครับนั่นในยุคที่นะครับปี 2532 ชาวเชสกูเนี่ยถูกจับยิงเลยบางคนก็บอกว่าแหมซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมนักต่อให้เขาผิดอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรจะตั้งแบบศาลเตี้ยต้องเรียกศาลเตี้ยเลยครับห้องเล็กๆนะครับไปตัดสินกันแล้วก็ถามกันไม่เท่าไหร่เองนะครับใช้เวลาไม่นานน่ะ จากนั้นก็ไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะใช่3 ชั่วโมงผมจำไม่ได้นะว่าแต่สั้นมากเมื่อกี้เพิ่งจะฟังไอ้ บทความสารคดีไปนะครับ พิจารณาคดีความกันไม่เท่าไหร่เองนะครับ แล้วก็ จับออกไปยิงข้างนอกเลยบางคนก็บอกว่า เป็นความต้องการของ CIA หลังจากที่ชูขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าชาวเชสคูก็เลี้ยงไม่เชื่องนะครับ พอนะมีอำนาจมีตำแหน่งปุ๊บก็จริงๆเขาต้องการจะเป็นสตาลินเขาไม่ได้เป็น democracy นะเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็น democracy นะครับ ไม่อยู่ใต้รัสเซียไม่อยู่ใต้เผด็จการจีน จะเป็นแบบเพื่อประชาชนจริงๆนะครับแล้วก็ยังใช้คำว่าประชาธิปไตยแล้วก็ human rights อยู่อะไรอยู่ประเทศตะวันตกก็พยายามจะยัดคำนี้เข้าใส่ให้แต่ว่าในความเป็นจริงคือเขาเป็นเผด็จการแล้วเผด็จการที่โหดร้ายป่าเถื่อนแต่สร้างภาพว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีวิเศษวิโสนะครับมีภาพของการเป็นพ่อของแผ่นดินในการที่จะพัฒนาแผ่นดินเป็นนักพัฒนาชั้นยอดประเทศชาติอยู่สุขสบาย ภายใต้การกำกับของเขานั้นทั้งหมดมันดีหมดนะครับ แต่ปรากฏว่า นะครับได้ฆ่าฟันผู้คนไปจำนวนมากแล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านอกจากจะมีข้อหาในเรื่องของ genocide คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จริงๆก็คงเป็น crimes against humanity นั่นแหละนะครับฆาตกรรมต่อมวลมนุษย์ฆ่าคนตายจำนวนมากแล้วยังเป็นตัวทำลายเศรษฐกิจของโรมาเนีย นะครับ การไต่สวนนั้นใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ คำตัดสินอันหนึ่งเนี่ย มันน่าสนใจตรงนี้เขาบอกว่า ไอ้สองตัวเนี้ยได้ทำลายจิตวิญญาณของชาวโรเมเนียนนะครับซึ่งเป็นเรื่องอันตรายที่สุดคือทำให้หลงไหลทำให้นะ งมงายหลงเชื่อว่าสองคนเนี้ยเป็นนะบุคคล ผู้วิเศษวิโสเหนือมนุษย์เสร็จแล้วก็ทำให้ความงมงายนั้นนะครับ นำไปสู่การ ตกต่ำของประเทศ นะ ก็ประชาชนเขาก็ลุกกันขึ้นมานะครับ เรียกว่าต้องลุกขึ้นมาอย่างหนักเลยนะครับอย่างฮือกันขึ้นมาเสร็จแล้วก็แต่อย่างว่าครับ เมื่อประชาชนลุกฮือแล้วใครก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะ เผด็จการไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยไม่สามารถที่จะ ขัดขืนได้นะครับ ยังไงมันก็ต้องแพ้ประชาชนในที่สุดอันนี้มันเป็นกฎโดยทั่วไปที่เรามักจะได้เห็นนะครับในโลกนี้นะครับ นะ ก็ นะครับบทเรียนที่เราได้จากตรงนี้ก็คือว่า นะครับ เผด็จการนั้นมันมักจะมีที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะ ชีวิต ที่ขัดสนชีวิตที่ขาดหรือว่านะครับจุดของชีวิตที่มันหักเหมากๆจากจุดที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรนะครับแต่โดยลึกๆแล้วคนเหล่านี้มักจะมีอะไรอยู่ในใจทั้งเอเลนาและชาวเชสกูนั้น ในใจ หลงกับความยิ่งใหญ่ นะครับหลงภาพของตัวเองในสุดแล้วก็เชื่อว่าตัวเองนั้นเหนือมนุษย์จริงๆชาวเชสกูถึงขนาด นะครับไม่ยอมไปหาหมอนะเพราะคิดว่าคนระดับเขาเป็น superhuman นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะออกกำลังกายอะไรของเขาเองได้ไม่ยอมอ้วนนะรักษาภาพลักษณ์ของเขาไว้ตลอด นะครับโอ้ยแล้วก็ การสร้างภาพของตัวเองนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นความจงใจแล้วรู้ด้วยว่ายิ่งสร้างภาพให้มันยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งจะนะทำให้ประชาชนนั้นหลงเชื่อแล้วก็ได้รับการเคารพยกย่องแล้วก็ติดกับภาพเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในสุดก็ ไม่มีความเป็นมนุษย์ เห็นชีวิตของเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ นะสิ่งที่มีคุณค่าเท่ากับตัวชีวิตของตัวเองก็สั่งให้มีการกวาดล้างประชาชนกันอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนนะครับจนในที่สุดแล้วก็ นะทำให้ประชาชนทนไม่ได้ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กันในที่สุดแล้วก็ล้มล้างแล้วก็ลงเอยด้วยการประหารชีวิตนะครับยังมีคนบางกลุ่มนะครับที่คิดว่า การ ล้มเผด็จการ ชาวเชสกูนั้นเป็นเรื่องผิดพลาดของชาวโรมาเนีย เพราะว่าหลังจากที่ล้มเผด็จการแล้วนะล้มชาวเชสกูแล้วนะครับอิทธิพลของ CIA ที่จะให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยนั้น นะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้โรมาเนียเนี่ยในทุกวันนี้ดีกว่าสภาพสมัย ชาวเชสกูอยู่นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะประเภทเหมือนกับประเทศไทยบอกว่าถ้าเกิดไม่มีกษัตริย์ภูมิพลอยู่เนี่ยประเทศชาติไปข้างหน้าเดี๋ยวทุกคนก็จะต้องโหยหาภาพในอดีตของการใช้ชีวิตแบบมีพ่อเป็นหลักให้ชีวิตนะครับมี เขาเรียก figure นะครับมีตัวสัญลักษณ์ตัวบุคคลที่ทำให้เชื่อว่าประเทศไทยนั้นเหนือกว่าใครเราดีกว่าใครเราศูนย์รวมใจเป็นหนึ่งนะครับเราอยู่กันแบบพอเพียงได้เรามีพ่อผู้ทรงธรรมเรามีน้ำจิตน้ำใจแบบไทยๆอะไรอะไรแบบไทยๆมันเป็นเรื่องดี นะครับ ก็มันคงจะโหยหากันแบบนั้นนะครับส่วนข้อเท็จจริงนะครับเพิ่มเติมว่า ประเทศ โรเมเนียนะครับสมัยชาวเชสกูนั้นเป็นอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันมี myth อยู่เยอะนะครับภาพที่บอกว่าดีๆทั้งหลายนั่นนะ ประเทศตะวันตกที่ชมชาวเชสกูนั้นก็เป็นเพื่อชูขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง แล้วชาวเชสกูเองที่สร้างภาพตัวเองให้มาดูเลิศหรูนั้นจริงๆว่าดีนั้นสังคมสภาพสังคมณเวลานั้น มันมีหลักฐานที่แสดงเห็นว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องสิทธิมนุษยชนในเรื่องความปลอดภัยเรื่องเสรีภาพ นะครับ ถูกทำลายแล้วก็ถูกละเมิดอย่างหนัก นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ให้พี่น้องที่สนใจนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมต่อกันแล้วกันนะครับจุดจบของชาวเชสกูนั้นนะครับแล้วก็นางเอเลนานั้นก็คือถูก พรรคปฏิวัติของประชาชนนั้น จับขึ้นมาแล้วก็ยิงตายเลยนะครับ ส่วนเผด็จการของไทยนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ กาลเวลานะครับก็คงจะ ได้บอกพวกเรานะครับว่ามันจะลงเอยยังไงนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ากรรมมีผลแห่งกรรมนะครับ แล้วในวาระสุดท้ายเนี่ยความเสื่อมเนี่ย นะครับ มันก็จะทำให้คนเหล่านี้ดิ้นนะครับ แต่จะดิ้นอย่างไรนะครับดิ้นโดยใช้กำลังกับประชาชนยิ่งใช้กำลังกับประชาชนนั้นยิ่งทำให้ประชาชนโหมลุกฮือขึ้นมานะครับยิ่งพยายามจะมาสร้างภาพตอนที่ตัวเองเสื่อมแล้วก็ประชาชนรู้ทันเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้แรงต่อต้านมันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งเป็นปฏิปักษ์กับประเทศทางยุโรป ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จุดจบไม่สวยนะครับก็วันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณท่านที่แนะนำมาแล้วก็ข้อมูลต่างๆในพี่น้องไปหาเพิ่มเติมได้นะครับผมไม่อยากจะลงรายละเอียดมากนะครับ เรื่องของการขึ้นสู่อำนาจการอยู่ในอำนาจและก็กระบวนการในการสร้างภาพตัวเองต่อท่ออำนาจและการกำจัดคู่ต่อสู้ทางการเมืองต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมได้แต่หนักหน่วงหนักหนาสาหัสมากนะครับ วันนี้โรมาเนียนะครับ สภาพเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็พี่น้องก็ลองไปค้นต่อว่าการมีเผด็จการอยู่อย่างนั้นกับสภาวะการอย่างที่ผ่านมานั้นกับความฝันที่เผด็จการอยากจะสร้างประเทศชาติในกรอบของเผด็จการนะครับแบบสตาลินิสต์ นะครับ มันได้เกิดผลดีผลเสียอย่างไรและวันนี้ที่เป็นประชาธิปไตยนั้นนะครับ ความจริงแล้วประชาชนรู้สึกอย่างไร นะครับแล้วก็สภาวะของบ้านเมืองนั้นว่าเลวร้ายกว่าเมื่อก่อนนั้น จริงหรือไม่อย่างไรอันนั้นก็เป็นโจทย์ให้พี่น้องต้องไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับวันนี้เอาเป็นข้อมูลเบื้องต้นแบบไม่ลึกมากนะครับผมไม่ลงรายละเอียดมาก ให้พี่น้องพอจะเข้าใจและเผื่อที่ว่าพี่น้องจะได้เกิดแรงจูงใจ ในการที่จะเข้าไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งต่อกันต่อไปสวัสดีครับ